ปลา ปลาตัวนี้น้ำหนัก 2 โล 5 ครับผม ผมจะให้ดูเนื้อปลาของเรา ดูพี่น้อง ลายเส้นของเนื้อสวยมาก แบบนี้ไปเลย เหมือนกึ่งทอดครับผม เราใช้ไฟอ่อน ค่อยๆ มันเข้ากันก่อนพี่น้อง เร่งไฟ ปลาเราเริ่มไล่ครับผม เราก็จะเติมน้ำลงไป เพื่อให้ปลาสุกนั่นเอง ใส่ไปเลยน้ำหนึ่งแก้ว จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ จากนั้นพี่น้องเราก็ทำการปรุงรส ปรุงรสไปก่อนเลยครับผม ต้องรอให้น้ำแห้ง นี่ใส่น้ำตาลก่อน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึง แซ่บหน่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ปรุงรสตามใจชอบครับผม ที่บ่ลงนะ อะไรที่อร่อยเราก็ใส่เข้าไป จากนั้นเราไม่ต้องคนนะครับ ปิดฝาหม้อไว้เหมือนเดิม ปิดฝาหม้อไว้เหมือนเดิมครับ ครับผม รู้สึกว่าปลาเราจะเริ่มสุกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ยังไม่ทันได้สุกดีปานใด เราไม่อยากคนมากเดี๋ยวปลาจะเละ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้นี่เข้าไปก่อน พวกพริก พวกพริก พวกกระชาย พวกใบมะกรูดครับผม แต่ว่าใบกะเพราเราใส่ทีหลัง ใส่เข้าไปเลย เคี่ยวๆ ยายๆ ใบกะเพราเดี๋ยวเราใส่ตอนจะปรุงครับผม เบาไฟลงนิดนึง น้ำอาจจะเยอะไปหน่อยครับผม ให้เราชิมดูด้วยนะครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องไปแล้ว แต่รสชาติมันเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนจางเค็มยังเฮาก็ปรุงเอา หอม หอมมากๆ เดี๋ยวผมจะเติม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้ที่แล้วครับผม สุดท้ายละใส่พระเอกของเราลงไป เสร็จแล้วเรียบร้อย พระเอกของงาน จากนั้นก็ปิดแก๊ส ถือว่าเรียบร้อยครับผม ได้แล้ว ผัดปลาช่อนของเรา ดูเนื้อสิครับผม แฮงบ่ได้ เดี๋ยวมันเละก่อนพี่น้อง ทำขายก็ได้ ทำกินก็ดีครับผม เมนูนี้ เมนูบ้านๆ เฮ็ดกินง่ายๆ แป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวตักใส่จานกันเลยครับผม ขึ้นจานก่อน ปลา เอา ตักให้หมด ตักให้หมดพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม เมนูผัดเผ็ดปลาช่อนของเรา เนี่ย น่ากินไหมครับ น่ากินมาก มาเด้อพี่น้อง ใครบ่ทันกินข้าวแลง ข้าวสวยร้อนๆ ครับผม ข้าวสวยร้อนๆ ครับผม กับผัดเผ็ดปลาช่อนของเรา พี่น้อง เป็นจั่งใดครับ โอ้ ข้าวติดในปาก ข้าวติดเมียกินผู้เดียวคือเก่าอะ ยกมาทั้งพวงเลย ทั้ง พี่น้อง เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ ครับผม เบิ่งไขมันแทรกในเนื้อ กินกับข้าว พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันครับผมบัดนี้ เนื้อปลา พริกไทยก็ได้ครับผม พริก